คุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์นี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะไปเน้นย้ำเกี่ยวกับการผลักดันโครงการการก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่เพื่อสร้างรายได้เข้าประเทศนะคะขณะที่นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยเสนอให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาภัยแล้งในระยะยาวช่วงนี้ไปติดตามกับคุณติธิราพุทธสารพันธ์รายงานจากอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
นายกรัฐมนตรีเพิ่งเดินทางออกจากสวนทุเรียนซึ่งเป็นสวนทุเรียนแปลงใหญ่ของเกษตรกรในอำเภอเกาะสมุยนะคะและก็มีการรับประทานอาหารนะคะโดยเมนูเด็ดนั้นก็คือแกงไตปลาค่ะซึ่งก่อนเมื่อช่วงเช้านะคะในส่วนของนายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินทางไปยังที่ก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่นะคะพร้อมดันให้เกาะสมุยนั้นเป็นเกาะที่น่าอยู่ในอันดับต้นๆของโลกค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่แหลมหินคมตำบลตลิ่งงามอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ถูกกำหนดให้ก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่มูลค่ากว่า 12,000 ล้านบาทนะคะซึ่งในปัจจุบันอำเภอเกาะสมุยนั้นเป็นประเทศอันดับที่ 10 ในเอเชียที่มีเรือสำราญแวะพักโดยเฉพาะในเส้นทางผ่านระหว่างสิงคโปร์และฮ่องกงนะคะแต่ว่าอำเภอเกาะสมุยนั้นยังไม่มีท่าเทียบเรือเพื่อรองรับเรือขนาดใหญ่ได้โดยตรงและต้องใช้เรือขนาดเล็กรับถ่ายนักท่องเที่ยวจึงไม่สะดวกค่ะทำให้เรือบางลำนั้นไม่ได้แวะพักนะคะประเทศจึงสูญเสียโอกาสเพราะมีแนวโน้มว่าการท่องเที่ยวโดยเรือสำราญจะเติบโตขึ้นเนื่องจากนักท่องเที่ยวนั้นประหยัดค่าที่พักและประหยัดเวลาจึงเป็นที่มาของการผลักดันโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชนค่ะโดยกรมเจ้าท่านั้นตั้งเป้าจะมีรายได้ตลอดโครงการ 30 ปีประมาณ 46,000 ล้านบาทค่ะโดยหลังจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีนั้นจะเดินทางไปยังสวนทุเรียนของเกษตรกรเพื่อติดตามการฟังปัญหาของเกษตรกรแปลงใหญ่ค่ะโดยเฉพาะปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยเห็นว่าการแก้ปัญหาภัยแล้งในระยะยาวนั้นนอกจากการผลักดันให้มีการใช้เทคโนโลยีเปลี่ยนน้ำทะเลเป็นน้ำจืดแล้วการใช้ระบบบำบัดน้ำเสียเปลี่ยนมาเป็นน้ำดีเพื่อกลับมาใช้ใหม่ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ยั่งยืนค่ะ
เขาเอาน้ำทะเลไปใช้กันทั้งนั้นนั่นใช่ไหมใช่ไหมนั่นแหละตรงนั้น มันไม่ได้เรื่องยากเลยถ้ารัฐคิดรัฐต้องมาดูตัวเลขว่าไอ้เกาะนี้มันสร้างรายได้เท่าไหร่ แล้วเอาเงินกลับมาได้เกาะนี้เท่าไหร่อย่างไรอันนี้ที่อยากพูดนะที่อยาก พูดด้วยว่า สิ่งที่ รัฐลงทุนก็เหมือนรัฐลงทุนให้กับ พ่อลงทุนให้กับลูกอะไรไอ้ลูกคนนี้มันหาเงินให้เราได้เนี่ยเราควรดูแลลูกนี้ไหมอย่างไรไหมเท่าไหร่อย่างไร ตัวเลขดัชนีชี้วัดคุณก็บอกอยู่แล้วว่า รายได้สูงสุดของประเทศตอนนี้ก็คือการท่องเที่ยวใช่ไหม
ในช่วงเที่ยงวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีนั้นจะแวะรับประทานอาหารโดยมีเมนูพิเศษคือแกงไตปลาและในช่วงบ่ายค่ะนายกรัฐมนตรีนั้นจะลงพื้นที่บ่อขยะของเกาะสมุยนะคะที่ยังคงมีปัญหาในการจัดการขยะค้างเก่านับแสนตันและจำนวนขยะในแต่ละวันที่เพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยวตั้งแต่ 150 ถึง 180 ตันซึ่งปัจจุบันใช้วิธีการว่าจ้างเอกชนในการขนย้ายขยะออกนอกเกาะนะคะรวมถึงการหารือในการขยายพื้นที่สนามบินเพื่อรองรับการท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดนะคะที่สวนทุเรียนแปลงใหญ่ของเกษตรกรค่ะตอนนี้นะคะทุเรียนนั้นเริ่มออกดอกแล้วแต่ว่าปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนกังวลนะคะว่าดอกของทุเรียนนั้นจะร่วงก่อนที่จะให้ผลผลิตค่ะและหนึ่งข้อเรียกร้องของเกษตรกรต่อนายกรัฐมนตรีก็คือว่าอยากให้มีการเพิ่มเที่ยวเรือเพื่อใช้ขนย้ายนะคะทุเรียนออกนอกเกาะไปขายค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ขอบคุณคุณติชิลาค่ะ